สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับเถ่างอผู้หากินหมานครับวันนี้พาพี่น้องมาสำรวจอัปเดตราคางัวควายอยู่ที่ตลาดชมพู่บุตรหรือว่าตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับประจำเช้าวันเสาร์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บรรยากาศตลาดแตกครับพี่น้องตลาดแตกวัวล้นคนทะลักครับควายกับเขาหลายเด้อพี่น้องอ่ะพี่น้องเมืองในห่างกับหลายเวียดนามกับเต็มที่กันพี่น้อง โซนนี้เป็นโซนวัวนะครับพี่น้องโซนวัวนี่งัวกำลังทะลักเข้ามาโซนควายกับบ่แพ้กันพี่น้องโซนควายกับ กำลังแน่นครับพี่น้องกำลังแน่นครับควายกำลังมาลงครับ ตลาดนี้เปิดทำการซื้อขายทุกวันเสาร์นะครับอ่ะทุกวันเสาร์นะครับมีทั้งงัวทั้งควายพี่น้องมึงรถในห่างเต็มเลยครับพี่น้อง ไปเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับเป็นกำลังใจให้ช่องทองเงาผู้หากินหมานแล้วก็ช่องทำกินถิ่นกินอีสานพี่น้องโอ้บรรยากาศครับ โอ้หนาแน่นพี่น้อง เอาเดี๋ยวขอลงไปข้างล่างกันครับพี่น้อง พี่น้องตัวแรกแหกมานครับพี่น้องมาเบิ่ง ป้ายพ่อพันธุ์ใหญ่ครับพี่น้อง ตัวนี้ลูกพ่อไหนครับ ฮะ เพชรมงคล ยกมงคลจักปีแล้วครับ อ่ะพี่น้องเป็นทายาทยกมงคล โอ้เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยครับพี่น้องเดี๋ยวขอทายห่าง อ่ะพี่น้องเดี๋ยว โอ้พี่น้องหนาใหญ่ครับ เป็นทายาทหยกมงคล สูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้ ก็สิประมาณร้อย ห้าสิบกว่าพี่น้องเผือกขายไปยาบาทครับเผือกอ่ะ เศร้าสี่สองหมื่นสี่พันบาทครับพี่น้องสองหมื่นสี่พันบาทขายเรียบร้อยตบเผือกครับไปเวียดนามครับ โอ้ใหญ่เลยพี่น้องสูงผมว่าน่าจะร้อยห้าสิบกว่า ร้อยหกสิบบวกบวกเนาะ ราคาเท่าไหร่ก็ เท่าไหร่ก็หนึ่งแสนบาทราคาห้องเนาะราคาห้องหนึ่งแสนบาทพี่น้องเอาเบิ้งผู้ใหญ่ครับพี่น้องเบิ้งผู้ใหญ่ราคาหนึ่งแสนบาทครับ เป็นราคาห้องนะครับพี่น้องเป็นราคาห้องหนึ่งแสนบาท มันจะปีแล้วพ่อ ห้าปีเนาะ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่น้องรอพร้อมละเอาไปคุ้มฝูงครับ หนึ่งแสนบาทครับอ่ะเบิ้งควายงามราคาหนึ่งแสนบาทพอพันนะครับพี่น้องเป็นราคาห้องต่อได้ ฝากเบอร์โทรได้พ่อ เบอร์ได้พ่อ
เอาเอาน้ำหลาน
อ๋อเบอร์โทรเบอร์ไหนเนาะ เบอร์โทรเบอร์ไหนครับผม ศูนย์เก้าเจ็ด สองหนึ่งแปด สามสี่ ห้าเก้าเนาะ อ่ะเปิดไว้หนึ่งแสนบาทครับพี่น้อง อ่ะ เนาะเบิ้งแข้งขาเบิ้งหาง อู้ใหญ่ใหญ่พี่น้องเอาหนึ่งแสนบาทครับตัวแรกแหกหมานครับผมสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ อาจารย์มวลชนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีสวัสดี ได้กี่ตัวนี้ อ่าพี่น้องเวียดนามพี่น้องอ่ะ เวียดนามกันหลายครับรู้จักกันหลายคนครับพี่น้องในวงการก็รู้จักกันหลาย ครับนี่ครับบรรยากาศงัวควายกำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับพี่น้องกำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวสิไปเบิ่งราคา
บ่บ่นี่ไล่ควายมาผูกไว้รอจากรถอ้าวมุ้ยเพราะว่าย่ำนั้น ไปจังเอาเมียนำ
หอยอง
ครับผม
ตัวผู้หรือแม่เนี่ย
ตัวเมียครับ
ตัวแม่ดิสาวบ่
ครับ
เป็นควายสาวเนาะผสมไป
ว่ามันท้องนะครับ
บ่ดึงบ่ดึงท้องเนาะ
ครับว่ามันท้องท้อง
ท้องเด้โอ้สูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยสี่แปด
สูงร้อยสี่แปดเลยราคา
ค่าเปิดไปหาหมื่นหา
ห้าหมื่นราคาเปิดไว้โอ้ห้าหมื่นห้า
หาหมื่น
อ่ะพี่น้องห้าหมื่นห้า สูงร้อยสี่สิบกว่าครับคนว่าเราสูงร้อยสี่สิบแปดนะครับพี่น้องอ่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหลบรถก่อน รถรถรถกำลังมาโอ้ย โอ้ ไฟสดพี่น้องโอ้ โอ้อันตรายเลยในสนามพี่น้องเอาฝากเบอร์ให้ผมโทษนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้า
สามสามแปดศูนย์ครับ
สามสองแปดศูนย์ครับหอยโอ่งจากอุบลครับพี่น้องอ่ะตัวนี้เปิดไปหาหมื่นหาเนาะ
ครับผม
หาหมื่นหาบนว่ากล้วยทองอันนี้ขายเรียบร้อยไปเวียดนามเบิดแล้วครับพี่น้องมูนี่ ขีดสีตีเบอร์ที่ไปเวียดนามเบิดแล้วครับพี่น้อง อ่ะเวียดนามกำลังคึกคักทั้งรถทั้งงัวทั้งควายพี่น้องทั้งคน อันตรายต้องหลบดีๆครับพี่น้องเดี๋ยวขอหลบรถก่อนนี่กับเวียดนาม อ่ะพี่น้องมาเบิ่งโซนนี้ครับพี่น้องโซนนี้เวียดนามก็กำลังต่อพี่น้องกำลังหุ่มต่อ ขีดสีตีเบอร์นี่คือซื้อขายกันเรียบร้อยครับนี่ นี่เวียดนาม อ่ะ เอามา อ่ะพี่น้องเวียดนามซื้อไปแล้วตัวนี้ซื้อเท่าไหร่ตับตับ ตัวนี้ซื้อไปเท่าไหร่
ซื้อ สองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสามขายกันเรียบร้อยครับ โอ้งัวงัวส่วนเลยพี่น้องงัวงัวมันดินกันพี่น้องลบต้องขึ้นมาทั้งรถครับพี่น้อง โอ้ยเดินสนามวันนี้อันตรายครับทั้งงัวทั้งควาย บ้านกับส้นคนเลยพี่น้องตัวนี้ <laughs> ว่าผมขึ้นรถเลยดิ <laughs> ผมไว้ก็อย่างนี้ อ่าพี่น้องมึง ตัวนี้มัน ต้องตี ออกห่างๆมันนะพี่น้อง อ่ะนี่แหละครับ กำลังทะลักเข้ามาอีกหลายเลยครับพี่น้องนี่ ซื้อเรียบร้อยวันนี้ได้กี่ตัวตับ
สิบโตครับ
สิบตัวสิบตัวสิบตัวซื้อไปแล้วสิบตัวอันนี้ก็ซื้อไปเรียบร้อย ครับ เหลือแม่เหลือลูกมันนะพี่น้องอ่ะลูกมันสองปัญหาพี่น้องตัวแม่อ่ะใครอยากได้ก็ทักมาแล้วกันพี่น้อง พี่น้องงัวควายกำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้องยังเข้ามาอีกหลายเด้อครับพี่น้อง คุณ ครับกำลังทยอยเข้ามา วันนี้สนามแตกแน่นอนครับพี่น้องใกล้ส่งท้ายปีแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับหมานบ่ครับหมานบ่
มากครับ
ครับผม อ่ะมาเบิ่งส้นควายงามจักหน่อยครับพี่น้องเป็นยังไงมื้อนี้ควายงามมีบ่ โอ้เอาพี่น้อง มาเบิ่งควายงาม อ่ะควายสายพัฒนาโซนนี้เป็นยังไงครับปกติโซนนี้เป็นคน เอาผู้รอผู้รอ ผู้รอลูกไผครับนี่
เพชรสยามครับอาจารย์
เพชรสยาม จักจักปีละอายุ
สิบเดือนครับ
สิบเดือน เอาราคาเท่าไหร่ราคา
สองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้าเนาะตัวผู้ด้วยครับพี่น้อง เป็นควายผู้สิบเดือนสูงกว่าร้อยสามสิบเนาะ ร้อยสามสิบสองหมื่นเก้าครับราคาเปิดโอ้ ขายไปเท่าไหร่เนาะนี่ขายไปเท่าไหร่พ่อ สี่หมื่นห้าสองตัวครับสี่หมื่นห้าสองตัว อ่ะหอยเอกเดชผู้รอมาได้ครับ อ่ะไปอย่าเป็นพอพันพอคุ้มฝูงครับ สองหมื่นเก้าพันบาท ฝากเบอร์โทรหอยเอก
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดเก้าสามเจ็ดครับอาจารย์
เจ็ดเก้าสามเจ็ดเนาะหอยเอกครับผมสวัสดีครับ โอ้นี่น้อยนี่ไหม
ค่อยให้ครับค่อยให้ค่อยให้
ควายให้ควายให้ได้ควายใหญ่ได้เนี่ยตัวผู้ตัวแม่แล้วเนี่ย
ตัวเมียครับ
เจ้าบาทแล้วเนี่ย
ครับผมอันนี้
บ่เกินบ่เกินแปดร้อยเก้าร้อยหรอกเนาะ
อ่าเปิดไป อ่าสองพันเก้าร้อยบาท
สองพันเก้าร้อยบาทครับพี่น้องเอาสองพันเก้าร้อยบาทครับ
แม่ใหญ่นะครับ
ของหอยพายุครับพี่น้อง
แม่ไปเวียด ลูกของเวียดนะครับแม่ครับ
ตัวแม่เนาะ ตัวแม่สองพันเก้าร้อยบาท
ขาวชวนพูนลูกออก
ขาวจุนพูน
ลูกทิ้งของ
ลูกคิงคอง <laughs> บ่แม่นลูกลูกควายเนาะลูกคิงคอง
สองพันเก้าร้อยบาทครับพี่น้อง
เออฝากเบอร์โทร
อ่าศูนย์เก้าแปดครับผม
ศูนย์เก้าแปด
เก้าสี่ห้า
เก้าสี่ห้า
สองห้าหกสองครับผม
สองห้าหกสองเอาพี่น้องเอาสองพันเก้าร้อยบาทครับไปเรียบร้อยครับพี่น้องเอา
แม่ใส่ร้อยสี่สิบห้าเลย
แม่ใส่ร้อยสิบห้าครับโอ้แต่เสียดายแม่ไปเวียดนามพี่น้องแต่เลือดตนศาสตร์เพิ่นอ่ะหรือไทยชีวิต ตัวนี้บ่แน่ใจของผู้ใดอันนี้ตัวนี้ของห้อยหมูครับพี่น้องตัวนี้เป็นควายทอง ของของห้อยหมูเนาะ ท้องเจ็ดเดือนแล้วว่า อ่าสูงร้อยสี่ห้า เราเปิดไว้จะบาทก่อน
พวกมันหกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าเนาะอ่ะหกหมื่นห้าพี่น้องสูงร้อยสี่ห้านะครับหกหมื่นห้าพันบาทอ่ะเบิ่งราคาควายทองสายพัฒนา ครับ นี่ครับบรรยากาศการซื้อการขายเวียดนามก็เต็มเลยครับพี่น้อง เอาแนวโน้มปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าพี่น้องเอามื้อนี้เฮาเล่ากัน สถานการณ์ราคาเป็นยังไงพี่น้อง เอาเป็นว่า เท้าเงาะฟันธงว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ราคาดีขึ้นกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าควายงัวควายมันก็ มันก็เหลือบ่หลายพี่น้องมันก็ลดน้อยเหลือบ่หลายครับแต่ว่าความต้องการเขาเบิ่งความต้องการพี่น้องเบิ่งความต้องการของเขายังหลายครับพี่น้อง ครับนี่ความต้องการทั้งงัวทั้งควายยังหลายครับ ราคาควายน่าจะขยับแรงกว่าราคางัวอยู่ครับเพราะว่าควายมันเริ่มเหลือน้อยงัวก็หลายพอสมควรครับแต่ว่าฟันธงได้เลยว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี่ราคา วัวควายขยับขึ้นแน่นอนครับอ่ะขึ้นน้อยขึ้นหลายแล้วแต่สถานการณ์นะครับพี่น้อง โอ้อันนี้ผู้หรือแม่พ่อ
แม่ครับ
ตัวแม่ติแม่สาวเรื่องไหนนี่
แม่ ลูกหนึ่ง
เอาแม่ลูกหนึ่ง
ขายลูกไปแล้ว
โอ้ขายลูกไปแล้วเท่าไหร่แล้วนี่
นี่เหลือสี่หมื่นสามหมื่นเก้า
สี่ เท่าไหร่ก็
สามหมื่นเก้า
เอาสามหมื่นเก้ากับพ่อ สูงร้อยเท่าไหร่แล้วนี่
ร้อยสี่เจ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดสามหมื่นเก้าเป็นแม่แยกลูกพี่น้องอ่ะสำหรับคนที่อยากได้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะ
ท้องแล้ว
ท้องแล้ว โอ้สามหมื่นเก้านะ อ่ะพี่น้องสามหมื่นเก้ามันว่าสูงร้อยสี่สิบกว่า
โค้มโต วันที่ยี่สิบห้านี่สองเดือน
ทับตัวนะพ่อเนาะ อ๋อประมาณสองเดือน
ตรวจได้แล้ว
อ่ะใครอยากให้เพิ่นรับประกันทองก็ตรวจเอาเนาะตรวจทองเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
หกเจ็ดเก้าสี่
หกเจ็ดเก้าสี่พอยังครับ
พอเมียนสารคามครับ
พอเมียนสารคามบ้านเฮานี่เนาะอ๋อนี่พี่น้องคือถ้าผู้ใดงบน้อยพี่น้องซื้อแม่แบบนี้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้เลยครับพี่น้องมันสูงร้อยสี่สิบกว่าแล้วสี่สิบเท่าไหร่ก็
ร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ดเนาะอ่ะพี่น้องเคยมีลูกมาแล้วหนึ่งตัว เบิ่งราคาควายผูครับไอ้ยางกำลังต่อ ครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ขายยาบาทแล้วครับเนี่ย โอ้ตัวละสองหมื่นกว่าพี่น้องตัวละสองหมื่นกว่าไปแล้วครับพี่น้อง งัวบาตาอ้วนครับพยายามเรียกให้มันอ้วนไว้มันก็เป็นราคา
แป้งกล้วยนั่นดิ นั่นน่ะพ่อพ่อนี่
โอ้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 ลบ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 
นั่นแหละลูกมันน่ะ
ลบลบ อยากให้เท่าไหร่เนี่ยโจกให้เนี่ย บ่เอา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  ยางจากเวียดนามกำลังมาต่อตัวนี้มันให้เท่าไหร่ยางให้ให้เท่าไหร่พ่อ ยางให้จักบาท
จากเท่าไหร่
บ่เท่าไหร่เนาะอยู่ในกระเป๋าอ่ะละ <laughs> พ่อว่าบ่เอาบ่เอา อ่ะนี่ครับไทบ้านกับเขาเริ่มเขาทยอยเขาเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องนี่เออนี่กำลังมา ครับบรรยากาศการซื้อการขายครับไทบ้านกับเขามา อ่ะ ซื้อไว้ ครับซื้อไว้ตอนมันเป็นไอ้ราคาซ้ำนี่แหละพี่น้องเฮาก็จังขายตอนมันอ่ามีค่าเป็นค่าเขาจะมาขาย เดี๋ยวพาพี่น้องมาชมโซนนี้ครับพี่น้องอ่ะนี่ครับเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายครับพี่น้องมาเบิ่งอีกสายหนึ่งครับพี่น้องสายมูร่าครับเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ดำมืดเลยครับพี่น้องลูกตัวเมีย อ่าควายมาแต่ไสกับบ่ นามนอำเภอนามน กาฬสินธุ์เนาะ เป็นแม่ลูกลูกแม่แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าเด้อครับพี่น้องราคาเปิดไปเจ้าบาทครับ สี่หมื่นห้าโอ้ทีมงานมาหลายตัวนี้
มาหลายครับ
<laughs> มาหลายตัวนี้
มาไกลมาหลาย
มาไกลพร้อมจะขั้นครับ สองคันรถเลยมาเจ็ดโต
เจ็ดตัว
เอามาเจ็ดโตสองคันรถมันเต็มรถพี่น้องเอาสี่หมื่นห้าพี่น้องเอาสำหรับคนที่อยากเอาไปขุนพี่น้องนี่มันจอยซื้อได้พี่น้องเอาไปขุนเป็นโตใหม่เลยนี่เพราะว่ามันได้เรื่องโครงสร้างแล้วครับพี่น้องสี่หมื่นห้า อ่ะขออนุญาตฝากเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองแปด
สามสองแปด
สองหนึ่งสี่เก้า
สองหนึ่งสี่เก้าห้อยออโต้
ออโต้ฟาร์มนามน
ออโต้ฟาร์มนามนกาฬสินธุ์เอาบักลาขายไปเนี่ย ขายแล้วโอ้เห็นกันเมื่อเช้าพี่น้องว่าลูกผู้ใดก่อนตัวนี้ เก้าเจริญเออลูกเก้าเจริญนี่เมื่อเช้าขายไปจักบาทตัวผู้นี่ สองหมื่นหนึ่งพันบาทอ่ะสองหมื่นหนึ่งพันบาทขายไปเวียดนาม โอ้คือเก่งเลยบักลาไหม โอ้เก่งๆพี่น้องขายแล้วนะครับพี่น้องนี่ราคาขายจริงนะครับพี่น้องตัวผู้สูงประมาณร้อยสามสิบบวกครับพี่น้องสองหมื่นหนึ่งพันบาทครับราคาขายจริงนะครับ พี่น้องเมืองห่างเวียดห่างไทยกำลังโอ้ ยางได้กี่ตัวยาง
สิบกว่าตัว
สิบกว่าตัวเออยางนี่หน้าตาดีหล่อ
ตัวนี้
เป็นพระเอก <laughs> พี่น้องยางเข้ามาข้างใน เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายครับ นี่ของหอยเนตร เบียดกำลังต่อของหอยเนตรนะครับพี่น้องหอยเนตรจากจังหวัดกาฬสินธุ์ ตัวผู้ตัวแม่ครับเนี่ยขายแล้วติ ยกชุดเต เท่าไดแล้วครับเนี่ย ตัวละหกพันอ๋อตัวละหกพันผู้น้อย อ่ะผู้น้อยครับตัวละหกพันนะครับพี่น้อง อันนี้ขายเรียบร้อยนะครับ อ่ะเบิ่งตัวแม่ตัวนี้นะครับเวียดนามกำลังต่อหอยเนตรกาฬสินธุ์ หอยเนตรเจ้าบาทหอยเนตรเจ้าบาทแล้วเนี่ย อ๋อเป็นแม่ลูก ลูกผู้ลูกแม่ ตัวตัวผู้ตัวแม่ เจ้าบาทครับลูกผู้ แม่ลูก สามหมื่นสามอ่ะเป็นแม่ลูกลูกตัวผู้สามหมื่นสามพันบาทแม่ผสมเรียบร้อย แม่สูงร้อย สามเจ็ดสามแปดสามเก้านี่ครับประมาณนี้นะครับพี่น้องอ่ะ สามหมื่นสามราคาห้องเวียดนามให้เยอะบาทมัน
เวียดให้แต่แม่พ่อขาย
โอ้เวียดให้ตาแม่ มันให้เท่าไหร่ล่ะ เศร้าหาให้ให้แม่เศร้าหาพี่น้องเอายังขายว่าได้มันติดลูกมันติดติดมันติดติดหลายผลเนาะ ครับผม อ่ะ ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าเจ็ด
สองสี่หนึ่งศูนย์
สองสี่หนึ่งศูนย์ไอ้นี่จากจังหวัดกาฬสินธุ์โอ้ผู้ใหญ่ขายเรียบร้อยพี่น้องขอไปเบิ่งผู้ใหญ่ตัวนี้นะ อ้าวลงรถแป๊บเดียวพี่น้อง ถังสื่อแล้วพี่น้องตัวนี้ถังจากเวียดนามซื้อ ซื้อเท่าไหร่ เท่าไหร่ตัวนี้
น้องก็ไม่รู้ครับ
น้องก็ไม่รู้ <laughs> ฮะ เปิดซื้อกันเจ้าบาทเนาะครับตัวนี้
สี่เปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า
เท่าไหร่ก็
หกหมื่นสี่
หกหมื่นสี่ หกหมื่นสี่ครับอ่ะถังจากเวียดนามซื้อไปแล้วอ่ะ ลงรถแป๊บเดียวพี่น้องตัวผู้ใหญ่ครับพี่น้องหกหมื่นสี่ เวียดนามซื้อไปเรียบร้อยสูงประมาณร้อย ห้าสิบนะครับร้อยห้าสิบ อ่ะ อ่ะพี่น้องสูงร้อยห้าสิบกว่าๆนี่แหละพี่น้องหกหมื่นสี่พันบาทครับขายไปเวียดนามนะครับ เบิ่งครับสูงใหญ่ หกหมื่นสี่พันบาทครับเดี๋ยวพี่น้องมาพาพี่น้องมาเบิ่งของงามพี่น้องเจอแม่เผือกงามๆพี่น้องหนาๆสวัสดีครับผมมาตาไสครับผม
มาจากอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะเอาขอชมตัวเผือกเต้นนี่สายใดครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวแก้วฟ้าค่ะ
ลูกสาวแก้วฟ้าเนาะจักปีแล้ว
จะเข้าสามปีค่ะ
จะเข้าสามปีเนาะจะเข้าสามปีสูงร้อย
สูงร้อยสามสิบเก้า
สามสิบเก้าโอ้ตัวนี้หนาไงพี่น้องเอาราคาเท่าไหร่
เปิดไปสี่หมื่นเก้าพันค่ะ
สี่หมื่นเก้าพันบาทอ่ะสูงร้อยสามสิบเก้าอ่างๆลึกๆครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวผมเบิ้งถ่ายเบิ้งหางให้พี่น้องเบิ้งใครอยากได้เบิ้งโอ้ยหนาปึกเลยครับพี่น้องอ่ะ สี่หมื่นเก้าครับ หนาแห้งครับตัวนี้ ตัวนั้นล่ะครับตัวนั้นล่ะ ตัวนั้นสามหมื่นเก้าเนาะอ่ะพี่น้องลบรถจักหน่อย ควายกันหลายโอ้เขามันพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับอ่ะพี่น้องมาเปลี่ยนมุมอ่า ตัวนี้เนาะสามหมื่นเก้าเนาะโอ้เขามันคือแปลกแต่ตัวนี้ไหม เออ เขาธรรมชาติเลยเนาะเนี่ยพี่น้อง สามหมื่นเก้ากับสี่หมื่นเก้าครับอ่ะ ฝากเบอร์โทรด้วยครับผม
จ้ะศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เก้าหกสาม
เก้าหกสาม
ศูนย์หนึ่งหกแปดสามหมื่นเก้าค่ะ
ศูนย์หนึ่งหกแปด <laughs> เวียดนามมาต่อเลยพี่น้องเท่าไหร่นี่เวียดนามสเปคเวียดนามคือ อ้วนๆนี่ทีแล้วพี่น้องเผือกกับมักได้ครับพี่น้องอันนี้กำลังมาต่อเผือก โอ้เสียดายพี่น้องท่านไปอยู่เวียดนามผมก็เสียดายแท้นะตัวนี้นะครับสี่หมื่นเก้ามันหนาใหญ่ดี ชอบไหมชอบไหม ชอบไหม ชอบชอบ <laughs> ชอบเลย โอ้โหมาอีกแล้วมีแต่ตัวให้ครับวันนี้ โอ้ทั้งวัวทั้งควายให้ เอามาราคาควายเปื่อยอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง ตัวนี้ผู้หรือแม่ครับ ตัวผู้เนาะลูกไผ่ละนี่ โก้เมืองเพชรอายุ เก้าเดือนราคาเท่าไหร่ครับ สองหมื่นเนาะอ่ะลูกทายาทโก้เมืองเพชรครับราคาเปิดไปอยู่ที่สองหมื่นบาทครับ อ่ะพี่น้องมือสองหมื่นบาท ต่อรองได้ ได้มากตัวมั้นี่ สองขายเหลือตัวหนึ่ง ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์สี่ศูนย์
ศูนย์สี่ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งควายมาตั้งใส่นี่
ร้อยเอ็ดเท่านี่
ร้อยเอ็ดเนาะอ่ะหน้าเขาดีนะพี่น้อง ครับ สองหมื่นบาทครับเป็นราคาเปิดนะครับราคาร้องกำลังควายกำลังมากอ่ะก้นกระจอบพี่น้องเวียดนามกระจอบทั้งรถ ครับนี่แหละครับบรรยากาศการซื้อการขายครับ ตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดครับ สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโอ้งัวตัวนั้นก็ให้พี่น้องโอ้แต่แต่แต่ อ่ะวงแตกแล้ววงแตกแล้วพี่น้อง <laughs> เวียดนามกับยานด้วยกันแล้ววะ <laughs> พี่น้องโอ้เสือมันของขาพี่น้องโอ้โอ้หลบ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  โอ้มันบ่ยานเลยไอ้น้ำจากเวียดนาม จับหลอกเลย ครับนี่แหละครับคนหลายแห้งนะครับพี่น้อง โอ้ ของแท้ตัวนี้ มือปืนเลยตัวนี้ <laughs> เอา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  เอาพี่น้อง หน่อยสำไหนเนาะ อ๋อครับครับเดี๋ยวไปเบิ้งครับผมอ่ะนี่ครับบรรยากาศตลาดนะครับพี่น้องเดี๋ยวหลบรถก่อน เดี๋ยวพาพี่น้องมาชมโซนงัวครับตลาดชมพู่บุตร หรือว่าตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับประจำเช้าวันเสาร์ที่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับอ่ะมาเบิ่งโซนงัวครับช่วงต้นคลิปจะเป็นโซนควายนะครับพี่น้องมาเบิ่งโซนงัว อ่าปกติโซนนี้ก็จะเป็นโซนร้อยงัวงาม แต่ว่า ผมสำรวจเบื้องต้น
เย็นก็คอยขอบ่ใจบ่เย็น
งัวงามบ่มีครับพี่น้องโอ้งัวงาม โอ้มีแม่ลูกคมนี่แหละครับของไผ่บูครับตัวนี้ อ่ะ ขายแล้วป่ะครับเนี่ย ขายจะบาทครับ สองหมื่นสอง พี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวยามไปทางนี้ก่อน ผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนตัวไหนได้ไปสองตัว แม่ลูกน่าจะเป็นแม่ลูกสองหมื่นสองนะครับ อ่ะนี่กำลังต่อรองราคากัน เอาของหอยปีของหอยปีสุวรรณภูมิ หอยปีสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับหอยปีป่ะ
แม่นครับ
สาวท้องแรก
อย่าไปยุ่งกำลัง
โอ้อ๋ออ๋อน้องกำลังต่อน้องกำลังต่ออ่าเนยกำลังต่อราคา เอาไอ้มันต่อกันกัน
ครับครับ
ไอ้มันต่อพิเศษพิเศษเลยเด้อไอ้ผู้สาวต้องขายถึกๆเด้อ สวัสดีครับพี่มารวยสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมอ่าเนี่ยโอ้ให้ขายผู้สาวพี่น้องมึงผู้สาวทองแรก ครับสวัสดีครับว่าหมานบ่หมานบ่มื้อนี้
ครับเออพ่อได้ค่าน้ำมันมันครับ
พอได้ค่าน้ำมันน้ำมันเนาะ
ครับผม
เอาง่วงงามไปใส่เบิด
ว่างามมันก็อยากห่างๆอยู่ครับอยู่นี่มีตั้งแต่พวกเนี่ยพวกพ่วงพวกอิหยังมาตีเขามาหลาย
ก็อยากห่างๆแล้วเนาะ โอ้พวกเนื้อพวกโคกมันหลายเนาะ
เออเออไหนมันไงเขาเอามาละ
อ๋อเออพี่น้องตามกระแสมันช่วงนี้ร้อยเนื้อมันขายดีเขาก็เอาเนื้อมาครับ
ตามกระแสครับ
ร้อยงามมันก็หายากแล้วล่ะครับพี่น้อง อันนี้ยักอันนี้หกตัวร้อยสวัสดีครับ
หกตัวร้อยค่ะ
หกตัวร้อย
สี่ตัวร้อย
สี่สี่ตัวร้อย เหลือตัวใดเนี่ยล่ะ
เดี๋ยวอยู่เอ็น
เอา โอ
แปดสี่สามหนึ่ง้ศูนย์หกหนึ่งเก้าค่ะ
อ่าใครอยากได้โทรหาเลยเด้อหาแม่ค้าเลยเด้อครับนี่
ค่ะ
สี่ตัวนี่ มีเบอร์โทรป่ะ
จ้า ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
หนึ่งสี่ศูนย์
หนึ่งสี่ศูนย์
เก้าแปดเก้าห้าค่ะ
เก้าแปดเก้าห้าผู้ผู้ใดอยากเหมาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากเหมาเด้อเหลืออยู่สี่ตัว <laughs> สวัสดีครับพี่หมูหันพี่หมูหันพี่หมูหันครับพี่น้องพี่หมูหัน
ผมกำลังสิลักเงินแล้วแม่งเห็นกระเป๋าว่าคือๆว่าแม่นเงิน
<laughs> บ่มีหยังมีแต่หมอแบต
ว่าแม่นเงินหลายมันมีแต่บอกแบตตัวนี้
มีแต่หมอแบต เอาหมันๆครับผู้ใดอยากเหมาก็เหมาแม่ค้าเด้อ
อุตส่าห์แอบซ่องว่าสิลักเอาเงิน
<laughs> พี่น้องเมื่อกี้เจอพี่หมูหันก็เลยแวะทักทายกันพี่น้อง อ่ะมาเบิงเวียดนามซื้อครับพี่น้อง เออ โอเคใช่ไหม บอกวันว่าเข้าใจใส่ภาษาเขียนนะซื้อตัวไหนนี่ มันซื้อตัวไหนครับ โอ้ตัวนี้บ่โอ้ตัวนี้น้อยก็นึงซื้อดิ เท่าไหร่ละนี่ฮะ เจ้าบ่าครับเจ้าบ่าสองตัว
สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นสามพันห้าร้อยเดี๋ยวนี้ตัวน้อยเพิ่นก็เอาเนาะ โอ้บ่เกี่ยวตัวน้อยตัวใหญ่เลยพี่น้องมึง เป็นเป็นตัวแม่น้อยเด้อพี่น้องโอ้ผมก็บ่คิดว่าเพิ่นสิเอารุ่นนี้กับสองหมื่นสามพันห้าร้อยครับเป็นแม่ลูก หรืออาจจะเป็นงัวสาวตัวหนึ่งครับกับงัวน้อยตัวหนึ่ง สองหมื่นสามพันห้าร้อยเออ เวียดนามก็ซื้อกันพี่น้องน้อยใหญ่เอาเบิร์ดครับเพราะว่า ตัวอ้วนมันเบิร์ดมันก็ส่งซื้อแล้วครับพี่น้องมันจะสิเต็มรถมาดีครับพี่มนัสหมานบ่
ได้ไหมครับผม
ได้ต้องสิบตัวครับพี่ เอาดีๆไทยบ้านที่มาซื้อติ เต้เอามาจากทางไหนดิ
ไปไปขาย
มาตลอยเอส
เจ็ดร้อยเรียกว่าค่าค่าซื้อนี่
แอล เอ จะบาทก็
สองสี่เนาะ
สิบเจ็ดร้อยดิ
ไอ้ตัวเจ้าก้อนให้ข่อยได้ไปเล่มเดียว
<laughs> ไอ้ข่อยได้ไปเล่มเนี่ย
เริ่มตัวไหน โว้ยกับว่าเนาะว่าไปไปไปซะหัวใจหัวใจ
<laughs> เพิ่นเสียวจะบาทแล้ว
บ่แม่น
เจ็ดพันหัวใจหัวใจยัน
เจ็ดพันสามหมื่นเจ็ดพันสามเนี่ย
พอบ่ขาย
หมื่นเจ็ดหรือสองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดสองหมื่นเจ็ดสาม้ร้อยที่ว่าจะเอาตะกี้เขาให้แปดพันห้ามันยังมึงเชื่อน่ะบ่ขาย
สองหมื่นเจ็ดโอ เป็นงัวสาว เสียวสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย
ว่าเจ้าของดันเอาสามหมื่น
โอ้สีดาเราสามหมื่น
เออก็เลยบ่ได้ก็ขายตัว
ครับ โอ้
ขายออกตัวไปไปซื้อตัวไหม
เป็นราคา งัวสาวได้พี่น้องเป็นงัวสาว
ว่าสาวแขวบ่แขว
อ๋อฟันน้ำนมสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าอ่าสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย
อ่า บ่ได้แทกได้ห่าง
แต่ <laughs> บริแทก
อ่าพอบ่ได้แทกได้กล้วยพอแทกอีหลี
แต่ เพิ่นให้เท่าบาทล่ะ
เพิ่นให้หกพันพอบ่ขายดอก
หกพันหกพันกับพ่อขายแล้วล่ะผมว่า
ขายจังได๋มันลุก
เออ
ลุกสองพันผู้นี้ห่าง
โอ้ยให้เพิ่นแบ่งกันไปเลี้ยงรถ
แบ่งลูกแบ่ง
ตัวนี้จะบาท ขายบาท เท่าไหร่ละเนี่ย เท่าไหร่ละพ่อ สองหมื่นห้าปานงัวเอฟอย่างดีครับแต่ว่ามันสูงจอยพี่น้องสูงจอยสองหมื่นห้าขายเรียบร้อย เอาดีแล้วขายง่ายดีอยู่ขายง่ายดี นั่นเพิ่นให้สอง
ย้อนเจ็ดพันบ่ขาย
เพิ่นให้หกพันห้าแล้ว
บ่ย้อนเจ็ดพันหาบ่ขายมันลบเลยนี่
มันหลุบ
เอาเอาเจ้าเงินเพียงลอยมาข่อยมาข่อยพร้อมเจ้าเดียมผู้ซื้อไปขายมาเอาเอาเงินเพียงลอยมาข่อย
ให้ใครไหวไว้ซะพ่อน่ะ เออ
ข่อยซื้อแล้วให้เองมา
ให้สองหมื่นหกพันห้าร้อยแล้ว
ขอให้ยอดเอาเงินเพียงลอยมาข่อยจะไปมาจำก็เล่ามาข่อยบ่มีเงินบ่ได้
ลบแล้ว ลบลบพัน
สองหมื่นหกพันห้าร้อยแล้ว
เจ้าลองมา
เออ อ่ะ
ข่อยบ่ได้ไปให้ทุกบาทดอก
สองหมื่นหกพันห้าร้อยเอ่อไทยบ้าน
เนี่ยเขาสิว่ามันนับเงินคู่มือดิ
ไทยบ้านไทยบ้านให้แล้ว
มันจะแม่นเอาเงินเพียงลอยมามาจำ
ไทยบ้าน พ่อเสียวสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย
สามร้อยพร้อมตะกี้
ไป
สองเจ็ดสาม
เขาสิให้แปดพันห้าร้อยย้อนเก้าพันพอบ่ขายพอสิคืนเอาเก้าพันห้า
เจ้าเราเอาเงินเพียงลอยมาให้ข่อย เจ้าจะได้ถือ
โอ้ยแบ่งแบ่งพี่น้องไปเลี้ยงรถ
เอ้ยย่าบ้านเขาให้แล้วขายรถอันนี้มือ
เพราะว่าข่อยซื้อไปเลี้ยง
เออ
เช้า
เจ้าซื้อไปเลี้ยง
จะบาทครับสองตัวเนี่ย
เออ
สองตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
กับเมียข่อยเขา
อ่ะตัวละหมื่นกว่ากับสองหมื่นกว่าครับพี่น้อง อืม อืม อ่ะจำเป็นร้อยเลี้ยงครับพี่น้องเป็นร้อยเลี้ยง ครับตัวละสองหมื่นกว่าพี่น้องสองหมื่นกว่าขาดกันเมื่อกี่บาทนะครับพี่น้อง ขายจะบาทพ่อตัวนี้ โอ้ไปแล้วพี่น้อง จะบาทแล้วครับไอ้ เท่าไหร่ล่ะ สองตัวหรือตัวเดียว หมื่นสามตี ตัวเดียวหรือสองตัว ตัวเดียวพี่น้องอ๋อหมื่นสาม ไปเวียดนามได้พี่น้องอ๋อพี่น้องมั้ง อ่ะตัวสาวหน่อยได้พี่น้องหมื่นสาม ตัวเดียวได้เนาะ ตัวเดียวหมื่นสาม ตัวเดียวหมื่นสามพี่น้องขายเรียบร้อย ครับมื้อนี้เอาไปมาควายงามงัวงามบ่มีเลยครับพี่น้องมื้อนี้ อ่ะเบิ่งทางนี้ ส่วนใหญ่ก็เป็นร้อยเนื้อซะส่วนใหญ่แหละครับพี่น้องเป็นร้อยเนื้อหลายครับดีโตนอ้วน อ่ะ ครับถึงรถ โอ้ข้างในพี่น้องข้างในก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นร้อยเนื้อแหละครับร้อยเนื้อหลายสัดส่วนใหญ่เลยครับอ่ะกำลังจูงมานี่ เนี่ยอ้วนๆใหญ่ๆไม่รู้ว่าขายกันเท่าไหร่นะครับนี่เดี๋ยวจะถามให้ ขายจะบาทพ่อ
สองหมื่นแปดครับ
สองหมื่นแปดพันบาทโอ้ติดชาโลเล่มาได้พี่น้องโอ้ใหญ่แท้ สองหมื่นแปดตีนี่ โอ้ใหญ่เนาะ อ่ะอาจจะอ้วนบ่เต็มที่ปานใด สองหมื่นแปดขายเรียบร้อย อ่ะอันนี้เวียดนามซื้อตัวไหนน้อนี่เพิ่นซื้อตัวไหนครับ ตัวนี้บ่ เท่าใดแล้วนี่
เอาเมาขึ้นเด้ สองหมื่นหกเจ็ดร้อยครับ
สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยโอ้หัวโหลนยางดีครับพี่น้อง สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยไปเวียดนาม นี่
ขอบซี่ขอบซี่
คอกซี่คอกซี่คอกเวียด สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยครับเป็นงัวหัวโลน เป็นงัวสาวนะครับสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย โอ้ ขึ้นไปบ่ได้ได้พี่น้องเขาบ่กล้ายางเขาเพื่อนครับ อ่ะเดี๋ยวแอบแอบไป เดี๋ยวครับพี่น้องบรรยากาศการซื้อการขายครับพี่น้องงัวควายอยู่ที่ตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดครับวันที่ สิบสามธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อันนี้ก็เป็นช่วงท้ายคลิปพี่น้องเป็นช่วงท้ายก็แปดโมงเช้าครับงัวควายก็เบาบางแล้วพี่น้องเบาบางก็ซื้อขายกันหมดแล้วครับเหลือบ่กี่โตพี่น้องขนาดมามาหลายๆช่วงเช้าก็เบิดครับพี่น้องนี่ ตราบใดที่ไม่มีการซื้อขายแบบนี้เลยพี่น้องราคางัวควายมันก็ต้องขยับขึ้นครับเพราะว่ามันของมันเหลือน้อยลงความต้องการมันยังสูงคือเก่าครับถ้ามันเหลือน้อยทุกอย่างมันก็ต้องขึ้นครับเป็นตามกลไกการตลาดครับพี่น้องฟันธงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หกสิบเก้า ราคาขยับขึ้นแน่นอนพี่น้องล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ขึ้นขึ้นน้อยหรือขึ้นหลายครับแล้วแต่สถานการณ์นะครับพี่น้อง